ใช้อุปกรณ์ นะครับมันมีขั้นตอนนะครับเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ว่า เกิดเหตุการณ์จะบุ่มบ่ามเข้าไปโอ้ไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้
เป็นยังไงกันบ้าง สองครับ สองเป็นเจ้าที่ เรื่องคดี เหตุเรื่องได้อย่างที่สองข้างที่ การรอดเป็นยังไงบ้าง ที่มาถึงเลยสองมาถึงเนี่ย เจออะไรบ้าง
ขอขอบคุณทุกพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ในการทำงานทุกท่านนะครับ
งานที่เกิดประชาชนเป็นกตม
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกับพี่น้องเรานะครับที่ช่วยให้การช่วยเหลือทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทุกท่านนะครับ โอ้ทุกคน เต็มที่ครับเต็มที่ ยังไม่มีใครถอยเลยครับยังไม่ถอยกันเลยยังทุกคนยัง อยู่ครับ เครื่องมือหนักเรามาทำงานเยอะครับตรงนี้ นี่เราก็มีทีมงานจาก ในจังหวัดลพบุรีครับ มาจากจังหวัดลพบุรีเลยครับเดินทางมา เดินทางมา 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 ช่วยกันส่งกำลังใจให้ครับ ทุกชีวิตสำคัญทุกชีวิตครับ เราเกิดมาอยู่ร่วมกันครับผืนแผ่นดินเดียวกัน กำลังใจมันสำคัญครับสำคัญจริง
ที่
กำลังพลที่มาเนี่ยเป็นกำลังพลชุดสับเปลี่ยนนะครับ สับเปลี่ยนกำลังพลกัน
หมดแล้วสองตอบเลยนะ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะทำงานตลอดกันทั้งคืนได้แล้วครับเราต้องมีสลับกำลังพล เพื่อเข้าไปทำงานช่วยเหลือในการทำงานเพราะมัน เหนื่อยครับเหนื่อยที่นี่เหนื่อยแน่ครับ